คนโกหกมือมันจะเป็นยังไงครับ?
โอ้ยจะดีไหมเนี่ยถ้าบอกไปเดี๋ยวคนเขาก็รู้สิ
บอกนิดหนึ่งค่ะ <chuckles> เอาเท่าที่ได้
อ่าคือส่วนใหญ่การขยับของมือนะครับ
เท่าที่ได้
โดยที่ unconscious หรือ subconscious ก็คือกึ่งรู้ตัวกึ่งไม่รู้ตัว อย่างเช่นเวลาเราเครียดๆแล้วเราก็จะบีบมืออย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราไม่เครียดเราไม่นั่งบีบมือครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรานั่งบีบมือ อันนั้นคือการสั่งการของสมองส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
ซึ่งเราเนี่ยเวลาประสานมือกันหรือเราทำอย่างนี้ หรือเรานั่งบีบมืออย่างเงี้ยครับ เวลารอตำรวจสอบปากคำอย่างเงี้ย นั่นคือการเครียด
เครียด อา
การแสดงความกังวล แต่ถ้ารู้สึกกลัวก็จะซ่อนนิ้วโป้ง เอามือไว้หว่างขาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไม่เอามือขึ้นมา
อา ๆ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 
หรือบางคนรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเขาก็จะนั่งแบบนี้เก็บเก็บนิ้วมือ
อุ๊ยแต่หนูติดท่านี้บ่อยมากเลยอะ
อันนี้สิ่งที่คุณเบนซ์พูดถึงนะเราเรียกว่า baseline baseline คือท่าประจำของคนคนนั้น
อ
ถ้าคืนนั้นติดกระดิกขาหรือติดนั่งกอดอก
ม
เราจะไม่เอาอวัยวะส่วนนั้นมาพิจารณา
อา